ดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์ ปาแดง ห้อง หกทับเจ็ด จะมาเฉลย O-NET ปี สี่เก้า ข้อ สามสิบสอง และปี ห้าหนึ่ง ข้อ ยี่สิบ ค่ะ
O-NET ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ข้อ สามสิบสอง นะคะ จากแผนภาพกล่องของคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน จำแนกตามเพศเป็นดังนี้ คะแนนสอบของนักเรียนหญิงและนักเรียนชายนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน โดยจะแบ่งเป็นช่วงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากโจทย์ ข้อสรุปในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะคะ คะแนนสอบเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชายสูงกว่าคะแนนสอบเฉลี่ยวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนหญิง ซึ่งคะแนนเฉลี่ยคือ x bar ส่วนแผนภาพกล่องที่ให้มาเกี่ยวข้องกับคอไท คอไทกับ x bar มีส่วนเกี่ยวข้องกันแต่ไม่ชัดเจน จึงไม่สามารถบอกได้ว่าข้อที่หนึ่งถูกต้องทุกกรณีนะคะ ข้อที่หนึ่งจึงผิดค่ะ ข้อที่สองนะคะ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชาย มีการกระจายเบ้ขวา เรามาดูกันที่คะแนนของนักเรียนชายนะคะ จะเห็นว่าช่วงคะแนนครึ่งแรกจะแออัดมากกว่าช่วงคะแนนครึ่งหลังนะคะ ช่วงคะแนนครึ่งหลังจะกว้างกว่านะคะ ถ้าเราเขียนเป็นส่วนโค้ง จะได้ว่า ส่วนโค้งครึ่งแรกจะสูงกว่าส่วนโค้งครึ่งหลังนะคะ ดังนั้นคะแนนจึงเบ้ขวาค่ะ ข้อสองจึงถูกนะคะ ข้อสาม คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนหญิง มีการกระจายมากกว่าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชาย เอามาดูกันที่คะแนนสอบของนักเรียนหญิงนะคะ จะเห็นได้ว่าคะแนนสอบของนักเรียนหญิงมีการเกาะกลุ่มกันมากกว่า เพราะว่าช่วงคะแนนสอบของนักเรียนหญิงจะสั้นกว่าช่วงคะแนนสอบของนักเรียนชายนะคะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าคะแนนสอบของนักเรียนหญิงมีการกระจายน้อยค่ะ ข้อสามจึงผิดค่ะ ข้อสี่ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนหญิงมีการกระจายเบ้ขวา ถ้าเราลองลากเส้นตรงกลาง จะเห็นได้ว่าคะแนนของนักเรียนหญิงมีการกระจายแบบสมมาตร ดังนั้นคะแนนของนักเรียนหญิงเป็นแบบสมมาตร ข้อสี่จึงผิดค่ะ ต่อมาเรามาดูที่ O-NET ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบ นะคะ จากโจทย์กำหนดให้ข้อมูลจำนวนสองชุด ข้อมูลสองชุดนี้มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากัน ถ้านำข้อมูลสองชุดนี้มารวมกัน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเท่ากับเท่าใดนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะหาได้จากสองสูตร ซึ่งเราจะใช้สูตร s เท่ากับ square root sigma xi ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย n นะคะ เพราะว่าสูตรนี้จะเข้ากับโจทย์ที่เขาให้มามากกว่าค่ะ ข้อมูลชุดแรกมีจำนวน สิบ ตัว และข้อมูลชุดที่สองมีจำนวน ยี่สิบ ตัวนะคะ ถ้าเราเอามารวมกันจะเป็น สามสิบ ตัวค่ะ ดังนั้น n ก็จะเท่ากับ สามสิบ เพราะว่าโจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตทั้งสองชุดเท่ากัน ถ้านำมารวมกันค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็จะเท่าเดิมนะคะ ในสูตรจะเขียนเป็น x bar หรือ y bar ก็ได้นะคะ จากข้อมูล สามสิบ ตัวนะคะ จะแบ่งเป็น x สิบ ตัว y ยี่สิบ ตัวนะคะ จากโจทย์กำหนดให้ก้อนของ x เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ และก้อนของ y เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ เราจะแทนค่าในสูตร ก็จะได้ว่า รูท หนึ่งร้อยหกสิบ บวก หนึ่งร้อยสิบ ส่วนด้วย สามสิบ นำ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยสิบ จะได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ส่วนด้วย สามสิบ นะคะ จากรูท สองร้อยเจ็ดสิบ ส่วนด้วย สามสิบ จะมีค่าเท่ากับรูทเก้านะคะ ซึ่งรูทเก้าถอดรูทได้ สาม นะคะ ดังนั้นจึงตอบข้อที่หนึ่งค่ะ